ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอริยาจากช่องตูมกาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งค่ะ ที่เข้าโครงการคนละครึ่งนะคะ ว่าหลังจากการใช้แล้วมีผลเป็นยังไงบ้างค่ะ ติดตามดิฉันมาเลยค่ะ
A few inches later.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พญโวตัว
อยู่บ้านอะไรคะ
ไอ้กำลังใส่ละ
จังหวัดค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ละ
ได้เข้าโครงการคนละครึ่งหรือยังคะ
ไม่อยากว่าดอกอันนี้ มันเอาเปรียบหมู
อืม
ว่าไปหาหนูหาหนูย้ำได้ว่าปั่นกันปั่นกันพูดละเกิงละเกิงเด้อ มันก็เอาแต่ตัวใหญ่ก่อนไหม
อืมค่ะ
Okay.
ขี้ข้านลกขนมาสั่นมาข้าน
ค่ะ แล้วสมัครยากไหมคะ
วันนี้ ฮะ
สมัครยากไหม อธิบายแล้ว
มันก็แล้วแต่ดอนมันดอก
คนอื่นๆด้วยค่ะ
นั่งดอนกับหกนั่งดอนกันเฮ็ดยาก
อ๋อ ค่ะ
มองมันมีกะลังเทียกะเอาหัวมันอ้อยลังเทียเขาเปียก กะอ้อยยากอยู่ลังมองก็ได้
จ้ะ สิทธิ์นี้ลองใช้หรือยังคะ ใช้มากี่ครั้งแล้ว
ฮะ
สิทธิ์นี้ลองใช้หรือยัง
อันเว้าใส่มันก็บ่ไปดอก มันว่ามันคาย คายหากินยากหายากซุมื้อนี้
ค่ะ แล้วจะบอกต่อไหมคะกับโครงการคนละครึ่ง
บอกหลายเที่ยแล้วมันบ่ไป ว่าสิไปมื้อแลงนี่แหละผู้เดียวก็ไปแมงรถวะ
ค่ะ
โอ้ยปวดตายเลยเนาะ
ได้บอกต่อหรือยังคะ
ฮะ
ได้บอกต่อหรือยัง
โอ้ย เขากำลังซาตัว หลวงพ่อค่ายต่อจากปากนี่เขากำลังซา
อ๋อ ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อาริยาจากช่องตุมกาชาแนลนะคะ